เฮ้ย เป็นจั่งใดมาจั่งใดวะเพื่อน กูก็สบายดีอยู่เพื่อน มึงมาเฮ็ดหยัง มาหากูติ มึงต้องการอิหยังคือมาหากู กูก็เหงานี่แหละ ปิดเทอมละ กูแค่อยากมาเล่นนำซื่อๆ เฮ้ย ไผมาวะ จักคือกันวะ สวัสดีพี่น้อง ข้อยมีนามว่าเขียวดอก มึงเป็นไผ มึงมาแต่ไส เออ มึงเป็นไผวะ กูก็เป็นคนแถวนี้ล่ะ กูก็แค่อยากรู้จักพวกมึงจักหน่อย แล้วพวกมึงอะมีนามว่าอะไร อ๋อ กูนี่ เขียว อ๋อ ส่วนกู เขียวฟุ้งฟิ้ง อ๋อ ยินดีที่ได้รู้จัก บักปอบ เอ้า บักห่านี่ มึงด่ากูบ่ เออ ห่านี่ปากดีแท้